สวัสดีครับผม เมื่อวาน ไปเจอ ตัวผึ้งกินดอกทองอุไรอยู่ตัวเดียวครับผม เลยลองนั่งดูนะครับ ก็เห็นมันบินเข้าไป หลังตึกนะครับผมเลยไปตามช่วงเช้าครับผม เช้าวันนี้ครับผม เลยเจอครับผมรังใหญ่เลยครับ ก็ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าใหญ่ครับผม ก็สูงก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวได้ดูรังจริงๆนะครับผม เดี๋ยวไปถึงจะถ่ายให้ดูครับ แล้วก็กลับมาทำครบที่บ้านครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับครบ ก็จะตี เลยนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ว่าใหญ่แค่ไหน ดูเจ้าตัวเล็กจะทำครบไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ให้เข้าไปหรอก ไปครับผม เดี๋ยวไปดูผึ้งกัน ถึงใกล้ๆแล้วครับผมผึ้ง นี่ครับ เบลเลอร์เลยครับผม ไม่สูงครับ ต่ำๆครับผม แต่ต้นจะเบาเบาหน่อยก็ดืบเอา นะครับ นี่ครับผมไป ขอ ตีครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับผม ไปขอตีครับ หนู
เฮ้ยพี่อย่ามือบัง stop ก่อนพี่แล้วก็ stop พี่พูดด้วย ครบดับเนี่ยเหรอ เนี่ย แบบว่าให้ไฟลุกบุ้มก่อนงั้นน่ะดีจังเลยน่ะ พี่เราเริ่มจุดแล้วนะมั้ง เปิดแล้วอ่ะ ของผมไม่ต้องไว้ยาหรอก ของผมควันดีมาก แล้วก็อยู่แค่ปลอดภัยนี่แหละ แม่มานั่งกับหนูดิ เอ้ยพ่อจุดหน่อยจุดอีก มันประกบตัวเหรอ ฮะของหนูครบที่เหลือน่ะ หนูตากไอ้อันนี้ไว้ รอครบ มาไปลุกเลย
ไฟไหม้เอ้า
ไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนผึ้งเลยน่ะ
กูยังไม่ได้ตี
ของเราจะโดนผึ้งไหมมอ
ของเราจะโดนผึ้งแล้วดังครบอ่ะ
โดนผึ้งก็ดีเหรอ
จุดให้มันแรงๆไปเลยโย
พ่นเลยพี่ ช่วยพ่อหน่อยของพ่อคบไม่ค่อยติด ไว้แม่งให้ลุกไปเลยชิบหายเนี่ย
เอารีบจุดไหมอ่ะ
อ้าว
ไอ้มออะ
วางไฟไหม้
เดี๋ยวก็เพิ่งลงไปกวนแล้วทำไงอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ก่อนจะดับได้ กูว่าแล้วฝาถังกูดำเลย
ไอ้จุดที่แรงๆไปว่าครบไอ้ไม่ใหญ่กว่าไอ้มอย
เก็บรองเท้าพอแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว แม่เอารองเท้าไปเลย
เยี่ยมมาก
อ่ะ
มาถังด้วย
เอาคลิปแล้วนะ
แม่ออกไปรอ ไอ้เหี้ย
กดก็ยาก
โอ้โหกดเป็นสมองแล้วพ่อ
โอ้โห
ยิบ
2 นาที 2 นาที
นี่ อ๋อ เพิ่ง2 นาทีเองพ่อ
เอา สต็อปไว้ก่อน
สต็อป
จุดดิ
ปิดไป
ไปอ่อนเนาะเลยว่ะ
แม่ความต้องกอด
อ่อนเนาะเลยแม่
เฮ้ยแม่ พ่อต้วนเต็มปี
อ่อนเป๊ะเลยนุ่นโห
ต้วนเต็มปีอ้าวถอดกลาง
โหตัวเต็มเป๊ะเลยบอกแล้วโยไม่แก่แล้ว
ต้วนเต็มเป๊ะแม่ ถอดกลางเฉยๆสวย อ่อนสวยอ่อนสวย
บอกแล้วตัวอ่อน
วางไว้เฉยก็ได้มั้ง
เราแค่ไว้แต่ภายเอาเชือกลืมแกะเชือก
ไปดูรังไม่น่าแก่หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รังมันแบบ
เอาไว้ชั่วคราวนะครับน้องๆ
เรียบ
ครบแล้วครบ
คุ้มนั่นน่ะพ่อเราอะ
โอ้โหอยู่ทู่เฮ้ยไอ้หมอ
ครบแล้วครบ
ฮะ ครบดับ
ไม่ใช่เลย
ลืมแกะนี้เลย
หลังเอาไม้ใบตะ
มันยังไม่แกะอันนี้เลย
อ้าวอุ้ยแกะนี้ว่ะ ไอ้เหี้ย ลืม ตัดลืมไปลืมบอก ถูกแล้ว
โอ้ยเท่ว่ะ ถอดมาเลยอ่ะ
สวยมากเลย
กดกล้องยังอ่ะ
กดแล้ว
โอ้สวยอ่ะ โอ้ควันกูขโมยโฟที่กูบอกใช่ไหม ไฟไม่เกิด
เอาไว้ตรงกูดิเอาไว้ตรงกูบ้างสิ ไอ้ชิบ
ตวัดตวัดก็ได้พี นี่ตวัดตวัดก็ลงมาแล้วน่ะมันลงมาทางมึงแล้วพี
แม่ไปเลยออกไปเลย ไม่ต้องอยู่ด้วยกันมัน
หลังสวย
นะ
สวย
สวยมากเลยพ่อโอ้น้ำปิดตา
ใช่เหรอ ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องโวยวาย
น่าอ้าว
ไม่มี
โอ้แก่นี่หว่า
น้ำเกือบเลาะคอนเลย
ไม่ปิด
จะตอนไว้เนี่ย
ไม่ปิดตา ตอนเราลังแก่ไว้เลย โอ้ยมันจะล้างอยู่แล้วมั้งเนี่ย
หมดล้างเลยอ่ะ
ปล่อยให้มันลุกไปเว้ย มันอยากลุกไปมัน ไป
ทั่วกระจายแต่ควันอะควันเยอะเกิน ดูดิเนี่ย
พี่ก็นอนขวัญเยอะ
มองเห็นผึ้งไหมน่ะ
เห็นนะ
เห็น
สวยด้วยเหรอพี่
พอมึงอะ
เฮ้ยทำไมมันทำหัวน้ำเหมือนมันอะ เฮ้ยพี่ลองทักเสียงไป พ่อครบดับของพ่ออะ
โอ้ยหัวน้ำใหญ่อยู่เลยนะ
ตอนไม่ได้เงี้ย
ตอนแมงรู้อ่ะ
ตอนก็ล่วงเลยฮะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็ตัดเหมือนไว้ที่เขาดิ
ก็ตอนล้างแก่ไว้ดิ
เออ เอาหัวน้ำไปอย่างเดียวอ่ะ ร้อนยังไม่ต้องเอาไป
อันนี้ไม่ต้องไปเนาะหลังเนาะ
เออไม่เอาไป เพราะไม่เรา
หลังไม่เอาไปเนาะ
ไม่ต้องเอาไปแล้วพ่อ
จะเอาไหม
ไม่เอาไปแล้วตอนไว้ก่อนเถอะ
มันแก่อะตอนไว้เถอะ
มันเราไปไงเราไม่ได้ทำอะไรด้วยเนาะ เนาะเราเอาแต่หัวน้ำ พี่กินอะไรหอมๆจังวะ ฮะ กินหวานหวานนะ มาหาพี่ ตังเลยแค่ครบ
ถามว่าหลังเอาไหมพีท
วันเดียว ไม่เอาลูก
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ไม่รู้พออ่ะ
เอาไม่เอาก็ได้พ่อเพราะว่าเราตัวอ่อนมันเราจะไปทำอะไรหรอก ใช่ไหมล่ะ
ไอ้นี่ก็ถามแปลก
เออ
จะเอาไหมล่ะ
มึงบ้าปะเนี่ยไม่รู้เขาอะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
เออ
แม่งไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
จะเอาไหมตัวอ่อนเนี่ยมีหน่อยนึง ฮะ
เอาไปกินหน่อย
เขาจะเอาไง
เอาไปกินหน่อยเดียวเขาบอกอ่ะ
เอ้ยพี่มัน อ๋อพ่อ กินหอมมากเลยนะ กินหวานหวานนะ พี่บอกพูดเพอเจอร์มากเลย ถ้าพี่อยากให้ควันเยอะก็ตั้งแล้วไปเอ้ยเอาไปไว้นู่นไหม ตั้งแล้วจุดไปไว้นู่นว่ะ
แก่ โอ้กูไม่รู้จะปากอีลูกไหนวะ
เนี่ย เออแค่นั้นพอแล้วพ่อเออ แล้วเราตอนไว้
มึงพูดทำไมเนี่ยไม่ต้องพูด
เอา พี่วะพี่พีท พร้อมหนู
นี่เกียร์รอรับน้ำเลยนะ
อ่าฮะ
มาเรา กางครบเลยเพราะพ่อเขาบอกแล้ว เราควันลุกก่อน
มึงไม่บอกไม่บอกอย่างเงี้ย
โอ้ซึ่งอยู่ข้างหลังโคตรเยอะเลยอะพี่
เออ ใช่หรอ
เออนะดูดิ
น้ำดอกไทยทั้งนั้นเลยครับ
หายไม่พอเลย เอาไอ้เหี้ยครบดับไอ้เหี้ย โอ้ยพโยแกตัดเนาะ ต้นมันเลยอ่ะ
น้ำหวานหรือไปตอนเยอะเลยละ
โอ้ยพ่อตัดอีกตัดอีกฝั่งหนูอ่ะ
โอ้โห
ฝั่งหนูยังไม่หมดเลย ยังเหยื่อเลยอยู่เลยเออ
มองไม่เห็น
นั่นแน่เสร็จแล้ว ปล่อยให้ไว้ให้มันดูดไว้ ให้หนูไปรับได้ไหม
เขายังไม่โรยลงมาเลย
ว่าสัญญาณก่อนพี่
รังมัน พอตอนทิ้งไว้ดีกว่าอีก
ตัดไอ้สีดำๆออกไปหน่อยนึงดิน่ะ เออไม่ต้องตัดก็ได้เผื่อมันเจิม แป๊บพี่แป๊บ
มันไม่นี่แหละแบบลูกไฟ
ไป
ต่อคลิปเลยหนู
เอ้พ่อ กูทำขาด
มึงเอาเข้าไป
ลงมาแล้วครับผม
นั่นไงจีบิวเข้าไป
น้ำครับผม
มึงอ่ะเอาเข้าไปเมื่อ
มึงเอาเข้าไป
ไม่ใช่
กี้นะ
อีก้อนเนี้ยเนี่ยเอาพ่อ
น้อยครับ ไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม
พี่ชิมดิ พ่อ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากซับตะไคร้ด้วยนะครับผม
ชิมเลย น้ำหนูรู้เลย
โนนเจ้าตัวเล็กครับผม
ใช่ครับ
ไปสวัสดีครับผม